มาเด้อพี่น้องกินไปทั่วครัวลุงหมูครับมาแล้วมาแล้ว เมื่อนี้กินอยู่สองหนุ่ม เปลี่ยนสถานที่กินข้าวครับ <laughs> จากปูสาดกลายมาเป็นนางโต๊ะ นี่แหละพี่น้อง20 บาทนะครับเด้อนี่20 บาทครับผมอิ่มทุกที่ อิ่มทุกคนเลยนี่ หัวหน้าเพิ่นไปซื้อมาให้20 บาทครับ นี่เฮาก็ลุยตัวบาทนี่เพิ่นกินหยังนี่ฮู้บ่เนี่ยพะแนง เนาะ เนี่ย พะแนงโอ้เป็นตาแซ่บนะตัก อยู่กันสองหนุ่มครับ อีกหนุ่มหนึ่งไปสอบ ผู้บ่าว เขาลิขสิทธิ์เนี่ยถ้าเกิดว่าเฮาได้เงินเนี่ยเงินที่เขาลิขสิทธิ์เขาเบิดเด้ <laughs> ก็หาทีมงานบ่
ว่าเนี่ย
<laughs> ทีมงาน มาเชิญครับ ป้าได้หลายบ่ล่ะ สุดยอดเลย สุดยอด โอ้ยจูนปูนไป อันนี้ก็จูนปูนครับ20 บาท อิ่มทุกที่มาเด้อพี่น้องไปบ่ท่านได้กินข้าว ไปบ่ท่านกินข้าวง่ายครับ ของแท้แน่นอนครับมื้อนี้ นั่งโต๊ะ กินอาหารเหลา บ่ได้ปูสาดคือเก่าได้อมื้อนี้ <laughs> ได้อยู่ ได้อยู่20 บาท ร้านอยู่ไกลบ่
หน้าวัดพระธาตุนะครับ
โอ้2 โล
2 เกือบ 3 โล
โอ้ ขนหัวลุกเลยพี่น้อง เฮ็ด เสียงไป คุยกับลูกพี่บ่
นะ
ลูกพี่ก็ไปสอบบ่
เราพาแจกันไป
แม่นบ่
เหมือนกับว่ามาอยู่จากหน้าใส่น้ำยาน้ำต้มยาสูบ เพราะว่ามันบอกกับเราเลย
ไปกันไปผู้ใดมีภารกิจเนาะแม่นบ่
เมื่ออาทิตย์มันก็สิไปเบิ่งงัวอยู่อำนาจเจริญ
ว่ามันไปแต่มื้อวานมื้ออื่นนี่บ่
บ่ครับมื้อไปใส่น้ำยาไปวันอาทิตย์นี่มื้อเช้า
ออกแต่เช้าเนาะ
อำนาจเจริญ
มันได้ก็วางเงินเลย
มันวางเรียบร้อยแล้วมันไปเบิ่งโตงัวมัน
เห็นทางเฟซซื่อๆบ่
มันโอนไปเขาละ30,000
เอาตัว แน่นอนเหรอวะ
ซื้อ100,000
ใจเติบ
อำนาจเจริญ
เอ้าตอนข่อยโทรหาลูกพี่เอากุญแจคือยังว่าอยู่ในเรือน ว่ามันลูกพี่อยู่ในเรือนเด้
เราผู้ใดสิพาไป พี่มันคือบอกว่าตี 5พร้อมเดินทาง
บ่
ครับ
เราก็สอบพร้อมแล้วเนาะ
เราก็ได้บัตรมันเหรอครับ
ผู้ใด
อยู่นี่
ยังบ่ทันได้
บ่ครับ
บ่ทันได้มี
โอ้เรียนคือกัน
จบคอร์สซื่อ
อืม
ๆบ่ทันได้ ต้องเข้ากรมอีก3มื้อ บอกยายป้อมลงทะเบียนไปอยู่ มีไว้ก็บ่เสียหลายเนาะตา
เขาสิบ่บังคับให้มีสังกัดอยู่
มันยากเลย
มันลงไปก็ได้
ลงกับปลาเนี่ย ยัดลงเลย เดี๋ยวละ สังกัดอยู่สกลเฮาก็มี
เดี๋ยวให้
สังกัดหนึ่งของพี่น่ะเพิ่นเฮ็ดงานธนาคารคือกัน
เพิ่นเอา รหัสเอา ของเฮาไปใช้ลงตรวจความนี่เนาะ ระบบมันจั่งแล่นมันจั่งรัน
สังกัดอยู่ลงบ่อึด มีแต่คนอยากได้ สกล ลาออกธนาคารพร้อมกัน
ครับ
เราอยู่แบงก์กรุงเทพ
อืม
แต่ว่าเรายังบ่ทันมีใบ <laughs> เราเพิ่งมาเรียน แล้วเรามีใบแล้ว สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย ฮ้อนๆ นะครับผม กลางแสงแดดครับผม พระจันทร์ขึ้นพอดี แซ่บหลายพี่น้อง สุดยอดเลยครับผม 20 บาท 20 บาทครับ กินได้ทุกที่ เอามื้อนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะพี่น้องนะ มื้อหน้าพ้อกันใหม่ครับ มื้อหน้าเพิ่นคุยกับกิ๊กเพิ่นอยู่
โควิด
สวัสดีครับ
เข้าอยู่แล้วบ่